ยามเราไปเราก็บ่สะดวก
นี่ครับ
ยามไปก็ฟ้าว
อันนี้เมนูที่สองนะครับ เมนูการตายนะครับ เผื่อไม่ได้ปลาครับ <laughs> เราจะผัดกะเพราไก่ครับ แต่เราลืมน้ำมันนะครับ มันมีน้ำมันครับ
บอกว่าอย่าบอก
<laughs> เราใส่น้ำแทน
เขาอยู่ไหม
แต่มาฮอดแม่ก็ถาม
ครับ
เขาอยู่มาคอมเมนต์เนี่ยนะ
อยู่
เออ
<laughs> ทำไมไม่เอาไป
กะเพราไก่แบบแบบไร้น้ำมันลดความอ้วน
มาจะทำความ
ทำไมไม่เอาไปอะไร
แต่เว้นเขาก็กันมา
เกิน
เราจะต้มพริกก่อนนะครับวันแรก
เด้น้ำมันจากมัน
มันรถมาเที่ยวเนาะ
เราจะใส่น้ำแทนนะครับ
ว่าแบบใหญ่ มาเที่ยวเรื่อยอยู่เนาะ
แม่ขอขอขอ เนื้อนะครับ
เรื่องน้องเรื่องว่าแบบแค่มัน
ใส่ลงไปเลยครับ เดี๋ยวมันจะไม่สุก
อิหยัง
เอานำ
ดีครับที่ไก่เราซื้อมามีหนังครับ ใครได้เลือกอันที่มันมีหนังแหม่มันเลือกก่อนเลือกว่าสิอันไหนมันสิแซ่บเนาะว่าสิเอาพวกแปลกๆอยู่ผัดโลตัสมันหน่อยมันเลยบ่มีแนวกินแบบแปลกๆผมว่าสิหาแนวแปลกๆไว้เฮ็ดสู่กินนะ
ต้นไม้อันนี้ต้องเสี่ยงดวงมาเลย
พ่อกินเบิดละเอียงก็ได้
เดี๋ยวแล้วบางโลตัสมันมีฮอดเห็นพวกหยังมันโอนเขาเอิ้นหยังปลาปลาปลาคือเต่านี่แม่พ่อ
ป่าบ่
ปลาฝา
ปลาฝานั่นล่ะเขาเอิ้นปลาฝาแต่เขาเอิ้นตะภาพน้ำสิแม่เอามาผัดเผ็ดนี่สุดยอดครับ
พ่อ ไม่อยากกระตามพิษพยาธิพ่อกินมาหลายสิบตัวแล้ว
มาครับ
สภาพน้ำปลาฟ้าเขาเอื้อน
มาชิมฝีมือเชฟวัยรุ่นใช่ไหม
ตัวท่อกระด้งตรงนี้ กินอยู่เฮือนโคเวทท่าน เลือดปาดเส้นเหล่าขาวก็กิน
ไก่อยู่เฮือนบ่ได้ไก่
โอ้ยไข่กินเป็นหม่อง
เนี่ยแม่
ซื้อมาก็บ่อึดอยู่เฮือนแม่ว่าไก่ใส่ตู้ไว้
เนี่ย ที่ได้พยาธิเรา ถ้ามันก็มาดำ
ไข่แดงมันสดเลือกออกแน่ๆเด้เพราะว่าโลตัสนี่อันใดที่ว่าเซเว่นที่กันอันใดอยู่ว่างข้างนอกนี่คือมันสิเบิดอายุแล้วเขาต้องไปค้นเอาข้างในขูดเขาออกมา
ตามตามมัน
เออ
วิธีซื้อของซื้อเนื้อ
กินไปด้วยไปกินแล้วจะต้อนท่อขาวโพกขาวโพกเขาก็ทอด
เรามีเทคนิค เหมือนว่าเขาซอยทั้งหน้าโซ่ทั้งหน้างามๆน่ะคือมันน่ะหลักใกล้สิเบิดแล้ว
มันก็จะเป็นไง
มันมีช่วงรถอยู่ตัว
ครับ อืมเขาต้องไปค้นเอาในๆเขาออกมา
เพราะ พ่อค้าแม่ค้าเขาสิรู้จักเลยเด้เขาสิโละ
แม่น
เขาสิไปรับเหมามาเบิดเลย
อืม
พอกินมาเบิดแล้วไว้พอได้ตัว ครับ
แต่นี่สดเนี่ยไก่สดอยู่นี่สุดยอด
ตลาดสัตว์ อยู่ภูอยู่ผากินมาเบิดแล้ว ว่าพอได้ตัวการอยู่การกินเฮ็ดกินว่า เพราะย่านพอได้เฮ็ดลื่นเฮ็ดกินไปกินมันเราไปภูก็ได้ได้ฟันได้หมูมากเอาฝีมือไผดีเฮ็ด ว่าให้กินน้ำกัน ก็เลยว่าแซ่บเขามาเฮ็ด กินไปกินมา ใส่ปากไปปากมันเลย
เพิ่มปริมาณด้วยพริกนะครับพริกหยวกนิดนึง
หัวใคร
หัวไก่ไปขั่วให้มันสุกๆก่อน
หัวมัน
ให้พริกมัน
มันจังหอม
ไก่ฟ้าไก่ซี่ไก่ฟ้าพญาล้อไปภูได้ได้แค่ซี่ได้ห่าง ไก่ป้าไก่ยัง ปีนกินเบิดคืนละแก้มเรา มัดฟ้าพันล้ำแก้มซ่าเลย กินมาก็กินอย่างนี้เป็นบักมักซาน พันลังกินกับปิ้งไก่ขอเบิดคืนมานอนคุยกันเบิดกับแจ้ง
ม่วนเป็นหยังแบบนี้
กับพริกไทยเนาะ
เนาะ
ใส่
เราไป
เอาหยังดอก ใส่พริกไทยอ่อนบ่วะ
สิบคนนะพี่คือ
มันบ่เข้ากันเด้
บ่เข้าดอกต้องใส่บ่แม่น
ยี่สิบขวดแล้วคนละสองขวดสองขวดใส่กระเป้
มันต้อง
แบบเผ็ดใส่อยู่เออ
เนื้อสดนะพวกสดๆพวกกบพวก
ไอ้ฟันนั่นจะพากันมาไข่น้ำหมู
พวกปลาพวกนี้
เมาอยู่โค้งฟัน
ใส่พริกไทย ตัดข้าว
แยกไปกินของป้า
ครับเปิดบริสุทธิ์
มันจะนับเป็นไปเฮ็ดเอาเลย
เตรียมน้ำปลาผมก็เตรียมมาอยู่สีน้ำปลาเฮาเนี่ย
ง่ายเฮ็ดง่าย
น้ำปลาเรามีนะครับ
ห้าบาทเนี่ย
อ่า
ปลามินิ เจ็ดบาทบอยวน
ดีด้วยล่ะ
เออ
รถตัด
ข้าวครับ
คมนี่ว่าบีกับนี่ทิ้ง
ดีเพียงแต่ผัด
อันนี้น้ำตาลเราใส่น้ำตาลชูรส
เขาอย่างมากดี
แต่แล้วบีแท้กับบีไทย
ก็ใบกะเพราครับ
บีไทยมีหน่อยบีภาษา
โอเค
แค่นี้ครับเราจะใส่แค่นี้นะครับ
เนี่ย มีผัดพอให้เขากินได้บ่มัก
ธรรมดาต้องผัดไฟแรงๆไฟแห้งๆมัน
แมน
อันแก๊สเท่าเด้งได้แค่นี้สูงสุดแล้ว
ให้แต่มันเพิ่มให้มัน
โอ้ข้างหลัง
ก็เดือดอยู่ดีล่ะ
ครับ
มันมัน
เจ็ดกระป๋องเลย
ครับ บ่ธรรมดาเด้หุงข้าวก็สุกอันนี้ใส่มาเครื่องป๋องเอาเด้นี่
เออ
ป๋องเก่าเด้บ่ได้ซื้อใหม่ซื้อแต่ผมอยู่ไปเที่ยวทางไหนบุนี่ผมซื้ออยู่สามหมอ ปรุงรสเลยครับ
ตอนใหม่ค่ะพี่เอ้า
นี่ครับนี่ครับ น้ำตาลครับ
รสดีป่ะ
นี่บ่
คาดว่านะ
ทำนี่เอามา
มันต้อง
ดีอยู่มันแม่หลายท้องของ
ผัดกะเพราต้องมีรสดี
เขาไปเอา
หวานหวานนิดนึงครับไม่ต้องหวานมากครับ
เขาน้ำตาล
พอนัวๆพอ
มือในหวานอีหลีพุ่นละ
แซ่บบ่แซ่บก็ต้องมาแซ่บ
ใส่ชูรสอันนี้ชูรสครับ
อืม
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่ยี่สิบบาทบ่แซ่บ
ต้องใส่หลายเพราะว่าเขามีรสดีอยู่แล้วเขามีรสดีอีกครับ
เค็มได้ใช่ น้ำปลา
ที่หลังเอาบ่วงน้อยๆเอาช้อนน้อยๆอะ
รสดีไปแล้ว
ช้อนตวงอะนะเป๊ะเลย
ขาดบ่ได้ผัดกะเพรา
เขาก็อุ่น
ต้องมีน้ำมันหอยครับ
ไม่ใช่คนอุ่น
สุดยอดของเมนูผัดกะเพราต้องมีน้ำมันหอย
ที่อุ่นเขาก็เข้า
นี่ก็น้ำปลาครับ
เขาเจ้า
อ๋อเรียน
น้ำปลาของเรานะฮะ
<laughs> น้ำปลามินิครับน้ำปลาหยอดข้าวนะครับ
เรียนกินข้าวบ่สุกเลย
เค็มซะเนาะ
<laughs> แม่
แซ่บเยอะค่ะ
ว่าแม่ว่าดิเค็มซะแล้ว
อืม ชิมเบิ่งพุ่นละเนาะจังหูจัก
โอเคมีน้ำตาล
ว่ามันเค็มก่อนเนี่ย
สืบกินน้ำหัวใจได้จางเข้มหน่อย กิน
ใบกะเพรา
แล้วสงสัยจะเป็นต้มกะเพราแล้วครับตอนนี้ <laughs> น้ำไหลได้เหลือเกิน ครับ สุดท้าย
มากินกับข้าวเจ้ากับบัวลายด้วยนะ
ครับผมต้องโรยน้ำเล็กน้อยนะแซ่บ นะครับท้ายสุดใบกะเพราลงไปเรียบร้อยครับ ง่ายๆ
แล้วกะเพราก็อยู่เฮือนมันใหญ่พุ่นละ
หอม
หลายแต่ทั้งหลังบ้าน
ใบกะเพราบ้านๆผมได้แม่นี่เอามาใส่นี่
อืมเอื้อยปลูกอยู่เทิงหัวหั่น
นี่ครับกะเพรา
แล้วเดี๋ยวปลูกเลย
มันขาดบ่ได้หรอกเพราะ
ไก่
เออ
อยู่เฮือน
ตามน้ำน้ำท่วมตายไม่เกิดอะไรทั้งก็มันก็แค่นี้ครับ
มันขาดไว้เพราะอีฟ้ามันกินแต่ผัดกะเพรา
เรียบร้อยครับปิดไฟ พอกิน
ช่วง
นี่ครับคนทำเอาคนทำก่อน
เออ
พิธีนะครับแห่งบ้านโพนแพงนะครับแล้วก็ที่นี่อยู่ที่ทุ่งนานะครับ บรรยากาศสุดยอดครับอันนี้ฝีมือพี่เขาครับ อ่อมปลาดุก ปลาดุกนานะครับมันเนื้อมันจะเป็นเหนียวเหนียว ชิมครับ สุดยอด เหมือนบ้านเลยล่ะรสชาตินี่แดง
นี่ถูกปะ
โอ้โหเยี่ยมครับ
โอเค
แซ่บเลย
โอเค
อันนี้เมนูโลตัสครับ มาเที่ยวเราเอากับข้าวมาทำ
อ๋อช่วงนี้น้ำมันมาแต่ไก่เมนูเมนูเราตัด
อืม กะเพราไก่ครับแตกต่างจากแต่ก่อนครับแต่ก่อนจะหมูกรอบหมูอย่างนั้นครับ
อร่อยครับ
แต่ฝีมือผัดกะเพราก็โอเคครับพอได้ นี่ครับเพื่อนร่วมทริป น้องบัสครับ
ปวดยังไง
เดี๋ยวรอเมนูสุดท้ายกุ้งเต้นครับเรากินกับเหล้าขาวสักหน่อยครับ <laughs> นี่ครับเครื่องดื่มของเราพื้นบ้าน บอกนิดนึงนะครับไม่เป็นไรครับ กินข้าวต้องกินเหล้าด้วยถึงจะครับออมออมปลาดุกหน้าครับ เออจะเต็มคำอ่ะไปได้รสชาติ
แซ่บครับ
อืม สุดยอด นี่ครับปลาดุก เนื้อเหนียวเหนียวนุ่มๆนะครับรสชาติสุดยอดบ่ข้าวเลยจะได้แซ่บอีหลี ผมจะนำเสนอเองคนเดียวครับ <laughs> อืม ตามเนื้อเขาห้อง สุดยอด นี่ครับคนทำ สุดยอดนายพรานประจำ ตีนภูพานนะครับเขต อำเภอคำม่วงนะครับบ้านโพนแพง นี่ครับ น้ำปลาแบบเหยาะครับ ขวดเรียกบาทเราหรือมึงเช็คราคา
เจ็ดบาท
ประมาณนี้แหละ
อืม
เราจะเหยาะเหยาะเหยาะนะครับเหยาะใส่ข้าวนะครับ
ถ้าแถว
นะครับแล้ว กินกับผัดกะเพราไก่ของเรานะครับ
ถ้าแถวบ้านเราว่าห้าบาทพอดี
มันจะอร่อยนะครับถ้าทำรสชาติเข้มข้นมันจะไม่อร่อยนะครับมันจะไม่แซ่บเราต้องกินแบบต้องหยอดน้ำปลาเพิ่มนิดนึง ถึงจะแซ่บ เยี่ยมยอด ท่ามกลางบรรยากาศ ตะเกียงเอาตะเกียงนะเกียงไปแล้วนี่ครับเสียงเจ้าพายุครับ บรรยากาศไม่ต้องไปพูดถึงครับเดี๋ยวเอาวิวตอนกลางวันให้ดูครับรอบหน้ารอบนี้เอากลางคืนก่อนโอเคครับ
โอเค